บ้าไม่จึกกูเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพไม่เอานะอยู่บ้านเราดีวะนะ แต่ทำไรบางนี้อยู่บ้านน่ะ ก็จะบอกว่าไม่ทำไรนี่เปิดว่าขี้การใช่ไหมคือเราอะคนบายแล้วลูกเจ้าก็ไม่ทำงานอ๋อก็ปนานแล้วลูกขึ้นว่าเจ้าก็กินกาแฟกินกาแฟแล้วก็จะเดินเก็บดอกเลยปนานนะ ปล่อยอื่นกูห้ากี่เล็กยังลำบากว่าแม่กูเลยวันเก็บดอกกันนะได้ดอกมากไหมแต่ละเดือนนะก็แล้วแต่ตอนแหละแต่ตอนสูงก็ดอกเยอะลำการโบ้มาหลักเก็บมันนี่เออมาอยู่บ้านแล้วกาไปเที่ยวมั้งแต่บ้านเราบ่ลงมาชวนปลาไปเที่ยวบ้านคนมันเห็นน่าเกลียดก็ไปว่ากามนะไอ้โจ้นั่นกูแหละแค่นี้มันปลือโจ้แล้วไปเด้แต่ลูกเจ้าเจอตัวหลาตาได้เกลืองตั้งหมื่นแปดอยู่กี่นิ้วมาตัวตัดเม้นมันออกมือเบอร์โอ้ไอ้ไรแต่ตันตามันกินนิ้วกับปูลูเราแต่ว่าหมื่นแปดตัวตัดค่ะจานดาวเทียมอันนึงกันเราจำปันเก้าอ๋อพอได้เล่ไล่จองเลยไม่ใช่เล่ได้ใช่ไม่ตังสืบลักซ้ำทางเห็นไหมเป้าเนี่ยว่าจำเปรตอะไรไรอะไอ้ปลักซ้ำทางอันเต่าได้แต่ซื้อไม่ได้มันมีแป้งเนาะแต่ว่าตังมีป้องไงคือไม่ลูกใจเดือนนี้ลูกเจ้าไม่ได้โอนนะอ๋อธนาคารปิดไม่ปิดแล้วแต่ไม่ได้โอนพี่แล้วได้โอนนุ่งปีนี้ได้แต่ลูกหม้อกับลูกจอนหมดใจโอ้อันหัวแกวิดน้องนั่นกันเลยคุณแล่ยายนี่หัวแกจอดนี่จะจอดเพื่อว่าแกวิดโอ้โหไม่รู้กว้างร้อยจริงเบียร์ไม่พอตังไม่พอพอดีมาว่าน่ะไปร้านจะไปเจอกลางตักผ้าด้วยกันเต่าดอยร้อยเจ็ดสิบร้านน้อยที่ลดราคาจังมันก็ราคาปกติไม่ได้ลดนะแต่ว่าคือโกมน้อยหนึ่งแปลงอันหนึ่งแควบอหนึ่งกาเวนกตัวนึงอ๋ออันกลางตักผ้านะอ้าวรุ่นนี้ไม่ใช่กินควายแล้วมันก่อนตั้งไว้แกงเราควายกินเอาเตียงแล้วเออมันเป็นพลาสติกไงเราจะเอาไปวีเนี่ยไม่มีพ่อตาร้อยแล้วมาวัดมากับร้อยอย่างนี้วะแปลกแปลกเห็นมาอยู่กรุงเทพไม่ต้องมาลำบากอยู่ปากใต้อยู่ไม่ได้กรุงเทพอากาศร้อนจุงเบยว้า อยู่ที่ไหนก็มีเหมือนบ้านเราอ่ะบ่องตรง ไอ้ไรพูดแกบองตรง ไม่รู้ไอ้ไรบองตรงนั้นแต่วัดในช่วงโรงเรียนไว้ยอดันบองตืบราดไม่ลงเลย โรกี้ค่อย อันนี้เดี๋ยว เออ แค่มาใจอายุเป็นมาในวัด ไม่ว่ามาก็ไล่บ่ล่วง บ่ล่วงเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมั่งดึกๆอ่ะ นอนมีน้ำที่ช่วงนี้เปิดเฟซตลอดเลย รุนกินมากควาดอย่างเล่นเควส อ้าวถ้าเราเป็นเพื่อนกันคือเราคุยกันได้ไง หรือจี้มีปะ อ่ะ ไอ้โยมเล่นเป็นตัวนี้ อ้าวก็ตันสมัยแล้วไม่จีคนเก๋โบราณคนเก๋เต็มโยก็ล่อเป็นนะ นี่กา โอ้ เล่นเป็นก็อย่าได้ ลูกสาวไง ลูกสาวว่าแม่จะต้องเป็นคนติดตามเหตุการณ์ใช่ไหมลูกสาวป้าไปจูตั้งจ้องมือนานเตียงสปาต้ากรุงเทพ ก็กาดแต่สปาตา ทางป่าตานั่นเลย เต่าดอยก็ จ้องมือนา เอาไว้เล่นเฟซเล่นไลน์ เขาเรียกไอ้ร้อย ไอ้ไรไอ้ตีก็หนังเองหลกไก่อะ ไอ้ร้อยอะตับเล็ด ทำแกนใต้ห้องอะตับเล็ด เล่นเป็นนะ ค่ะ นี่รู้ไหมที่ต้นก้อนนี่ติดสัญญาณไวไฟ ใช่อะ เน็ตไง คนไม่ชู้แล้วกูเลยไม่รอบแล้ว เออมาปลาเราหน่อยแล้ว การเน็ตนี่วันต่อได้อะโยม ก็ไม่คิดเป็นรายวันก็คิดเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงร้อยห้าสิบการเน็ตอ่ะทำไมเน็ตก็ต้องบีบต้องชั่วโมงบางทีอันปลุกมัน โอ้ เล่นได้ อ๋อก็ตันสมัยเป้ในยุคนี้อ่ะก็ใจปะ อุ้ยใครว่าไล่มาเลยอ่ะ ไอ้ปอเปิดกล่วงนี่ไม่ได้อุ้ยเราลาวใจวะ ส่งข้อความเลย อุ้ยตายแล้วโยโอ้ยกองจันกองจันอ๋อไม่ลืมไปกู แต่ตอกขึ้นกัน